ในศาสนาพุทธนี้บัณฑิตของศาสนาพุทธนี้ท่านบอกรู้อยู่7อย่างด้วยกัน คือรู้เหตุรู้ผล รู้ว่าเหตุอันไหนทำแล้วทำให้เกิดความสุขความเจริญ รู้ผลก็คือว่าผลก็คือความสุขความเจริญนั้นอยู่ที่ใจไม่ได้อยู่ที่ลาภยศสรรเสริญ รู้เหตุรู้ผลรู้ตน รู้ว่าเราเป็นอะไรเป็นหญิงเป็นชายเป็นคนฐานะระดับไหนสูงต่ำอย่างไร เราต้องรู้จักกระทำตัวเราให้เหมาะสมกับฐานะของเรา รู้บุคคลก็รู้บุคคลที่เราเกี่ยวข้องด้วยว่าเขาสูงต่ำกว่าเราอย่างไรเขามีคุณมีประโยชน์กับเราหรือเขา มีโทษกับเรา เราต้องรู้เพื่อที่เราจะได้รู้จักวิธีปฏิบัติกับเขาได้ถูกต้อง รู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้บุคคล แล้วก็ให้รู้สังคมสังคมที่เราอยู่เขาก็มีวิธีการปฏิบัติต่างๆแล้วก็รู้กาลเทศะรู้ว่าเวลานี้ควรจะทำอะไรเวลานี้ควรนั่งเฉยๆหรือเวลานี้ควรพูดคุยกันเรียกว่ารู้กาลเทศะ แล้วก็รู้ประมาณรู้ความพอดี ในการบริโภคปัจจัยสี่หรือสิ่งต่างๆที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ มากเกินไปก็ไม่ดีน้อยเกินไปก็ไม่ดี ให้พอดีพอดี คือเศรษฐกิจพอเพียงนี่เองเรียกว่าเป็นการ รู้ประมาณ ถ้าเราเจอคนที่เขามีความรู้7ชนิดนี้เราถือว่าเขาเป็นคนดีคนที่เราอยู่คบกับเขาได้ แล้วเขาก็จะไม่มาทำให้เรา ดึงเราไปในทางที่ไม่ดี